สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็อยู่ตลาดร่มโพธิ์เด้อจ้าพี่น้องฝนตกพี่น้องเอ้ยไปบ่ได้ไปห้องบ่ได้ ข่อยมาซื้อไอ้ซื้อหวดซื้อหยังพี่น้องหวดกับหม้อนึ่ง กับผักพี่น้องได้ผักกระเฉดได้ผักกระเฉดกับไข่เด้อพี่น้อง ฝนมาตกนี่ก็ได้ได้ยืนอยู่ในตลาดเด้อพี่น้อง อยู่ในตลาดผักเด้อพี่น้อง ตอนนี้อยู่ตลาดผักนะจ๊ะทุกคน ตลาดเทพเอ่อตลาดไอ้ร่มโพธิ์เด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเด้อจ้ะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ ไปบ่ได้ฝนตก
อืม
<laughs> หยุดก่อน
คนพี่ว่าเลยหนูอยู่แค่นี้เองนะพี่หนูไปไม่ได้เลย
อ้าวเหรอ
หนูมอไซค์ไง
เออ อ๋อ
มอมอไซค์มาหนูก็ไป
เออ
อยาก
สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะเข้ามาทักทายได้นะคะ ตอนนี้อยู่ ตลาด ร่มโพธิ์นะจ๊ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ ไปกันร้อยฝนเช้าตกฝนแล้วจังสิกลับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะเข้ามาทักทายได้เด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ตลาดร่มโพธิ์เด้อพี่น้อง ของกินก็เยอะพี่น้องของกินหลายหลายทั้งทุเรียนทั้งอย่างโอ้ย ขอบคุณหลายๆ <laughs> มีแต่ของกินเด้อพี่น้องเด้อต่างประเทศบ่มีหยังเด้อ ต่างประเทศมันหายากเด้อพี่น้อง ผักก็หากินยากอยู่แต่บ้าน มันดีอย่างหนึ่งประเทศนอกมันมีพวก มันมีเห็ดมีหยังธรรมชาติพี่น้องแต่ว่าเมืองไทยเนี่ย มันต้องบ้านนอกนะถ้าประเทศนอกเนี่ยเขามีเห็ดมีหยังไงไปเก็บโอ้ยสนุกสนานพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมืองไทยเนี่ย มันมามามาแต่ตลาดอย่างเดียวเด้อพี่น้องมามาเก็บอย่างเดียวเด้อพี่น้อง ผักก็หลายหลายพี่น้องข้อยก็ซื้อไปหลายบ่ได้มันสิเน่า มันกินคนเดียวพี่น้อง อยู่ในตู้น่ะก็บ่ทันเบิดอยู่ พยายามมันเน่า สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ ตอนนี้ฝนตก ฝนตกอยู่เด้อพี่น้องแห้งอยู่เด้อพี่น้องเปียกอยู่เด้อคันไป ตอนนี้ก็กำลังคึกคื้นล่ะพี่น้องเอ้ยผักก็งามงามพี่น้องมาเด้อนี่ผักสด ไปกินกับตำบักหุ่งข้อยกินตำบักหุ่งบ่ได้ กินได้ก็ตำไทยเด้อพี่น้องตำไทยกินได้อยู่ ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของพี่น้องเอ้ยสวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่ร่มโพธิ์จ้ะ มาย่างเบิ่งของเด้อพี่น้องมันไปบ้านบ่ได้ มันไปบ้านไม่ได้ ฝนมันตก
Hey, I'm not gonna go sit in the rain and wait for you, okay?
สวัสดีจ้าทุกคน กินปลาร้าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ซื้อไปทิ้งไว้เฉย
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง
ๆหนูชอบอันนี้ไงหนูชอบหนูชอบไอ้เนี่ยหนูชอบไอ้เนี่ยไอ้หัวไชเท้าเนี่ย
ฝนตกพี่น้อง
ชอบหัวไชเท้า
เข้ามารับชมวิดีโอได้เด้อจ้าพี่น้องฮัลโหลพี่น้องเฮ็ดหยังอยู่จ้าทำอะไรกันอยู่ อย่าลืมกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อดูแลสุขภาพเลยเด้อจ้าฝนก็ตก ช่วงนี้ฝนตกหลายฝนตกหนักส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย